เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกมสมองไหล part ที่3เราจะมาสอนเล่นสมองไหล part ที่3แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย เราถึงด่านไหนนะตอนนั้นนะผมจำไม่ได้แล้ว83ใช่ไหมวะ ทุกคน เดี๋ยวจะมาสอนเล่นด่านนี้นะ หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึง โอเคตอนนั้นเราถึงด่านนี้ใช่ไหม คนตอนนั้นเราถึงด่านนี้ใช่ไหมทุกคน อันนี้ใช่ไหมที่เราถึงอะ ลืมไปนี่ว่าโทรไหม ก็ช่างมันเถอะ นี่ใช่ไหมทุกคนที่เราถึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวมาเล่นด่านนี้กันเลย ด่านนี้ง่ายๆครับไฟมาแบบนี้เป็นควัน แล้วคุณก็มาแมวเดี๋ยว กดค้างไว้ครับ โอเคเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ง่ายๆฮะ เดี๋ยวนะเลื่อนไม่ได้อ๋อ เนี่ยมาเลื่อนเมาส์ไปที่ด่านถัดไปแล้วก็คลิกเลย เรียบร้อยครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามผมนะ วันนี้จะมาเล่นต่อนะ โอเคเรียบร้อยผ่านแล้ว แต่ก็จะมี4 part นะ จะมีประมาณ4 part นะทุกคน ทุกคนก็จะผ่านนะ จะผ่านหมดทุกด่านเลยอันนี้ กดค้าง ที่ตัวเกมนะทุกคน กดค้างตัวเกมนะของผมทำไมกดไม่ได้เนาะโอเคได้แล้ว ครั้งนี้อาจจะไม่มีเสียงนะทุกคนเพราะมันเป็นเสียงรบกวนไง มันก็เลยไม่มีนะ ผมไม่อยากให้มันมีเสียงรบกวนนะทุกคน วันนี้ง่ายจัดทุกคน แค่ย้ายอะทุกคนน่าจะผ่านได้อยู่นะ สำหรับใครที่ทำตามไม่ทันก็บอกผมได้เลย ให้เรียงลำดับ3 3 1 6 8 2 20 17 60 33อ้าวเดี๋ยวนะ มี1 6 8 2 20 17 60 33จะทำได้ไหมเนาะไว้ที่นี่ เอาเฮ้ย ก็ถูกป่าวะ อ๋อ โอเคครับผ่านแล้ว อันนี้ก็ง่ายๆฮะ เรียบร้อยค่ะทุกคน อายุเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้น่าจะประมาณ 9ไหม ลองดูเอาไม่ใช่ เอ้ย ผมก็จำไม่ได้นะทุกคน มันเท่าไหร่นี่ก็จำไม่ได้นะ หรือเปล่าวะ โอ้อันนี้ก็ไม่ใช่อีก แป๊บนึงนะทุกคนผมขอใช้เวลาคิดก่อน คิดแป๊บ คิดแป๊บ อะไรวะ ลองเอา18ดูทุกคน หมายถึง18ไม่ใช่28เว้ย วันนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ คนก็ลองเดาๆกันไปดูนะ ผมก็ยังไม่แน่ใจ อ่ะ เดี๋ยวผมให้เฉลยดูเลยแล้วกัน จะให้ทุกคนดูเฉลยไปเลย โอ้ย เหี้ยอะไรของมันก็ไม่รู้ อันนี้ง่ายๆ เอาอันนี้ลงมาแล้วก็ทำแบบนี้ โอเคเรียบร้อย อันนี้ก็ทำแบบนี้ อันนี้ก็ทำแบบนี้ อันนี้ก็กดค้าง กดค้างสิวะ เรียบร้อย ก็ขอโทษนะทุกคนที่ห่างหายกันไปนานกับสมองไหลนะ วางไว้เฉย เรียบร้อยฮะ คุณไม่ต้องมาทำอะไรฮะ คุณเอาวางพื้นเลย แล้วเด็กจะนอนเอง จีหรือเปล่านะ ไม่ใช่ ดีหรือเปล่าวะ ไม่ใช่วะ หนึ่งล่ะ โอ้ทุกคนดูเฉลยไปเลย จะให้ทุกคนดูเฉลยนะ เดียว นี่นะทุกคนเอาไม่ใช่ละ นี่ อะไรวะ เอาใหม่แล้วกัน จะเก็บเฉลยไว้ทุกคนดูนะ โอเค จะเก็บเฉลยไว้ทุกคนดูแล้วกัน แพนด้าก็หาไม่ยากหรอก แค่นี้แหละมีแน่นอน แพนด้าเหรอ ไอ้ลูกแพนด้าไปอยู่ไหนลูก เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละ คุณลองกดไปมั่วนะนี่ ผมมองไม่เห็นอะ อาจจะสั่นนิดนึงนะเพราะว่าผมกดรัวมาก ใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับนกเล็บเบิร์ดอีกก็คอมเมนต์ไว้แล้วอยากให้ซื้อสมาชิกใหม่ก็ คอมเมนต์เอาไว้นะทุกคน จะทำเหมือนพี่ท็อปเลย จะเป็นคนดังให้ได้สักวันหนึ่งนะทุกคน เอ้ามาอยู่ไหนวะ ช่างมันเถอะ ก็พลิกหัวสิครับโอเคพลิกกลับหัวนะทุกคนเราจะผ่าน คือเกมนี้ผมคิดว่าผมจะไม่ได้ใช้ตัวอย่างแล้วนะแต่ผมก็ต้องใช้อะทุกคน อะไรวะ โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้ว อันนี้เหรอ วันนี้ถึงด่าน100นะทุกคน ไม่รู้อะอันนี้เราเดาเอานะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่รู้แล้วว่า มันเยอะจังเลย เฮ้ย ใช่เหรอ โอ้โห เฮ้ย นี่เหลืออยู่5อัน จริงๆมันก็เหลือ5อันอยู่แล้ว มันเหลือแต่ทำไมมันไม่ลดก็ไม่รู้นะทุกคน มันเยอะชิบหายเลยทุกคน อันนี้ก็แค่กดครับ กด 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 ยังไม่ใช่นะ อันนี้ก็ซ่อม ซ่อม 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 ตรงไหนวะ จำไม่ได้แล้ว กดครับ กดครับ กดรัวๆ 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 ยังไงวะ นะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะเนี่ย นี่เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะที่ผมจะสอนเล่น ตีมันเรียบร้อย คุณกดค้างให้แมงวันลงมานะ แล้วคุณก็เรียบร้อยเลยแหละ คลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวที่สุดสำหรับสมองไหลแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ